สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นะคะ นุชพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านสุกี้ตี๋น้อยค่ะ สาขาเพชรเกษม 69/1 ค่ะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยนะคะ เลยซอยเพชรเกษม 69 มาเล็กน้อยค่ะ ร้านเนี่ยเป็นร้านขนาดใหญ่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ตกแต่งสวยงามนะคะ สะอาดพนักงานเยอะ ดูแลดีค่ะ รออาหารไม่นานนะคะ บรรยากาศร้านคือดีนะคะ ดีกว่าร้านชาบูหลาย ๆ ร้านที่ราคาประมาณนี้นะคะ มีบริการที่จอดรถเยอะกว่าด้วยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะเป็นบุฟเฟ่สุกี้นะคะ ราคา 199 นะคะ ไม่รวมน้ำนะคะ refill เนี่ย39 บาทสำหรับผู้ใหญ่ 19 บาทสำหรับเด็กก็ไม่รวม VAT 7%นะคะ แล้วก็ไม่รวมขนมหวานค่ะ ก็ยังถือว่าราคาถูกมากๆอยู่นะคะ ทานได้ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ อาหารเหลือเนี่ยปรับท่านละ 100 บาทนะจ๊ะ เมื่อเข้ามาภายในร้านนะคะ ได้ที่นั่งที่พนักงานจัดให้แล้วก็เลือกวัตถุดิบโดย เราเนี่ยสามารถเขียนในกระดาษที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เรียกพนักงานรอไม่นานนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะ พนักงานดูแลดีมากนะคะ บริการรวดเร็วค่ะ สุภาพนะคะ เก็บจานเปล่าตลอดเลย โต๊ะคือสะอาดตลอดเวลาเก็บเก่งค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดของร้านสุกี้ร้านนี้นะคะ นุชก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาทานนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ refill กดน้ำเองได้เลยนะคะ ก็น้ำก็จะมีทั้งน้ำพันน้ำเปล่านะคะ ชามะนาวนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาปิดกล่องช็อกนะคะ ในสายชั้นนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเลี้ยงฉลองให้ผู้เกษียณอายุด้วยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีน้ำซุปนะคะ ถือเป็นซุปสุกี้ที่รสชาติดีเลยล่ะค่ะ กลมกล่อมไม่จืดไม่เค็มนะคะ มีทั้งแบบว่าน้ำดำนะคะ แล้วก็น้ำใสค่ะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เราสั่งไป 3 ถ้วยนะคะ ทางร้านเขาก็รวมมาให้เป็น 1 ถ้วยเลยดูปริมาณเยอะค่ะ ก็จะมีชีสปกติแต่ว่าไม่บวกราคาเพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่อั้นเพราะเราเป็นบุฟเฟ่นะคะ ผักรวมนะคะ เซตที่เราแบบว่าพอเราไปนั่งสั่งเนี่ยก็จะเป็นผักรวมเซตนี้จะเหมือนจะดูน้อยนะคะ ตอนแรกจะสั่ง2เซตแต่เพื่อนบอกว่าเราอะทานเยอะนะคะ ก็คือสั่งเซตเดียวมาก่อนนะคะ คือเราก็ยังไม่เน้นผักเท่าไหร่เนาะพอมาเสิร์ฟก็คือคิดถูกที่สั่งมาเซตเดียวเพราะปริมาณผักเนี่ยเยอะมากนะคะ ประกอบด้วยเห็ดเข็มทองกวางตุ้งฟักทองแครอทผักกาดขาวนะคะ ผักบุ้งข้าวโพดอ่อนแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะสำหรับผักนะคะ สดสะอาดดีมากเลยนะคะ ก็จะมีเมนูให้เราดูนะคะ แล้วก็สั่งกับพนักงานเป็น เมนูยาวๆนะคะ ครั้งแรกเนี่ยให้สั่งกับพนักงานได้เลยก็จะได้อาหารเร็วกว่า จากนั้นก็จะมี บิลเล็กๆนะคะ มี รายการอาหารเล็กๆ เราสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของสันคอหมูสไลด์นะคะ เนื้อหมูดีเลยค่ะ มีมันแทรกกำลังดี ไม่สไลด์มาหนาหรือบางไปนะคะ พอดีพอดีกุ้งเนี่ยก็ตัวไม่เล็กมากนะคะ แต่ก็ เราก็ทานไม่หมดนะคะ ในส่วนของกุ้งนะคะ ปูอาดก็มีนะคะ ก็จะมีปูอาดนะคะ มีปลาหมึกนะคะ ก็คือ ปลาหมึกเราก็สั่งมานะคะ1จานเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ2ตัว3ตัว ถ้าใครอยากทานเยอะๆนะคะ ก็สั่งมาได้หลายๆถาดทีเดียวได้เลยค่ะ เบคอนนะคะที่นี่ ฉีกความเป็นเบคอนมาก เพราะมันเกือบจะล้วนนะคะ มันเกือบทั้งแผ่นนะคะ นี่เลยเบคอนก็น่าทานนะคะ เนื้อน่องลายสไลด์นะคะ ใครทานเนื้อก็นั่นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พนักงานก็เสิร์ฟหาน้ำจิ้มให้เราก่อน เราก็สามารถปรุงน้ำจิ้มได้เลยนะคะ ก็เติมกระเทียมนะคะ เติมพริกนะคะ แล้วก็เหยาะมะนาวลงไปนะคะ เอาที่รสชาติที่เรากลมกล่อมนะคะ แล้วก็สามารถเติมได้ตลอดเวลานะคะ หากหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมูสันนอกสไลด์นะคะ อันนี้สไลด์มาบางมาก แล้วก็มีหมูห่อสไลด์นะคะ แล้วก็เส้นปลานะคะ ปลาดอลลี่ค่ะ มีลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นแคะนะคะ มีลูกชิ้นแคะให้เราเลือกด้วย อร่อยดีนะคะ ส่วนตัวก็ชอบนะคะ ตับหมูค่ะนะคะ ตับหมู มีโยกนะคะ วุ้นเส้นนะคะ น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยไม่ผิดหวังเพราะว่าน้ำจิ้มมันอร่อยมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนุชก็เดินมา กดน้ำนะคะ refill นะคะ ก็จะมีทั้ง น้ำพันนะคะ น้ำส้มนะคะ ชามะนาวนะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วแต่เลยก็มีน้ำอัดลมก็มีนะคะ โค้กเป๊ปซี่นะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะทานแบบไหนนี่นุชก็เลือกชามะนาวค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มีหลอดนะคะ หลอดยังไม่แกะก็มีหลอดให้บริการนี้ก็จะเป็นน้ำชามะนาวมาแล้วค่ะ มาถึงโต๊ะแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นน้ำดำแล้วก็น้ำใสนะคะ เราก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ นี่เลยสามารถสั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ พนักงานก็คือดีมาก เดินเก็บจานโต๊ะเราก็โล่งตลอด เราก็สั่งได้เรื่อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ โต๊ะหนึ่งนะคะ โต๊ะนี้เรานั่ง6คนนะคะ ก็จะได้2เตานะคะ แล้วก็บอกว่า5คน ถ้านั่ง5คนเนี่ยไม่สามารถเปิด2เตาได้ ก็จะเปิดได้แค่ เตาเดียว แต่นี่6คนก็จะเปิดได้2เตานะคะ น้ำจิ้มสุกี้คือชอบมาก เพื่อนเพื่อนของนุชนะคะ ก็จะแบบชอบมาก นี่เขาจะมีแบบว่า Robot นะคะ เป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารแบบนี้เขาจะมีมาตามหมายเลขเลยนะคะ โต๊ะเราโต๊ะที่ 38 นะคะ ก็จะเสิร์ฟอาหารได้นี่เลย ผู้เกษียณอายุราชการค่ะ แล้วก็มารับประทานนะคะ อาหารนี่โต๊ะนี้เขาเพิ่มชีสเนี่ยค่ะ น่ากินมากเลย โยงแล้วแบบ สุดยอดค่ะ หันหลังไป โอ้โห เห็นเขาชีสเยิ้มๆแบบนี้ ดูฟินมากเลยนะคะ นี่เลย <laughs> น้ำจิ้มนะคะ เติมได้ตลอดเวลานะคะ กระเทียมนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เครื่องดื่มก็ refill อย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากทานสุกี้ราคาถูกๆ วัตถุดิบคุณภาพโอเค สถานที่บรรยากาศดีๆ ก็แนะนำร้านนี้เลย ขนาดนุชมาครั้งแรกยังชอบเลยนะคะ อันนี้เป็น <laughs> คือแบบว่าพอเรารับอาหารเสร็จแล้วนะคะ เครื่องยนต์ก็ไม่ยอมกลับ <laughs> เขาก็ไปเองนะคะ เป็นไงคะ โอ้โห หรูหรามากเลย โอ้โห ชอบชีสตัวนี้มากเลยนะคะ ยืดชีสให้เห็นเลย ร้านนี้นะคะ เปิดเที่ยงนะคะ คนก็แบบว่าตอนแรกยังคนไม่เยอะ แต่พอเที่ยงปุ๊บนะคะ ทุกคนเต็มทุกโต๊ะเลยค่ะ คือร้านนี้คนเยอะตลอดนะคะ เยอะขนาดมีที่นั่งแบบว่าให้รอคิวเป็นโซนเตรียมไว้นะคะ ร้าน ปิดตี 5ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่นอนดึกมากๆนะคะ นี่ ยอดนะคะ หน้านี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหมูไม้ไผ่นะคะ อันนี้คนท้องนะคะ หมูไม้ไผ่ นี่ นี่คุณแม่ก็ทานได้เยอะมากเลยนะคะ นี่เลยน้องเขาสั่งหมูไม้ไผ่มา อันนี้ก็เป็นบิลนะคะ เรามา 15 คนผู้ใหญ่ 14 เด็ก 1 นะคะ ราคาก็แบบนี้เลยค่ะทุกคน นั่ง 3 โต๊ะนะคะ นี่เลย อิ่มท้องกันแบบว่าอร่อยมาก อันนี้จะเป็นด้านหน้าเรารับประทานเสร็จแล้วนี่สำหรับไรเดอร์ที่สั่งนะคะ เป็นเซตๆนะคะ ก็สามารถสั่งกลับไปกินที่บ้านได้นะคะเอาละค่ะ นี่ก็คือโฉมหน้านะคะที่มารับประทานนะคะ อิ่มอร่อยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สุกี้ตี๋น้อยนะคะ สาขา เพชรเกษม 69/1 ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ ใครชอบสุกี้บุฟเฟ่นะคะ ร้านนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน